4 โรคอันตรายที่ทำให้น้ำหนักลดมากผิดปกติ ใครที่ชั่งน้ำหนักแล้วตัวเลขหายไปเยอะ อย่าเพิ่งดีใจนะคะ เพราะน้ำหนักที่หายเร็วเกินไป อาจไม่ได้หมายถึงความสำเร็จของการลดน้ำหนัก แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคร้ายที่ร่างกายอยากให้คุณรู้เท่าทันก็ได้ค่ะ หากน้ำหนักของคุณลดลง 10% ภายในระยะเวลา 6 เดือน ทั้งที่ไม่ได้กำลังลดน้ำหนัก นี่อาจเป็นเสียงร้องของร่างกาย เตือนให้เราเข้าพบคุณหมอ เพื่อเฝ้าระวังตรวจหาโรคร้ายเหล่านี้อยู่ค่ะ โรคที่ 1 ไทรอยด์เป็นพิษ ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่สำคัญในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ที่ใช้ในการทำงานของระบบเผาผลาญค่ะ ดังนั้นหากมีฮอร์โมนไทรอยด์สูงเกินไป หรือที่เรียกว่าไฮเปอร์ไทรอยดิซึม จากการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ผิดปกติ จะทำให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากจะทำให้น้ำหนักลดลงมาก ยังมีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็ว มือสั่น ขี้ร้อน เหงื่อออกง่าย กระสับกระส่าย อารมณ์แปรปรวน และนอนหลับยาก หากมีอาการเหล่านี้ให้รีบเข้าตรวจไทรอยด์กับคุณหมอทันที เพราะหากปล่อยไว้นานไม่ยอมรักษา ก็อาจเข้าสู่ขั้นอันตรายรุนแรงได้ค่ะ และโรคที่ 2 นั่นก็คือมะเร็งค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมะเร็งในระบบย่อยอาหารเท่านั้น มะเร็งส่วนใหญ่ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยน้ำหนักลดได้ค่ะ เพราะเซลล์มะเร็งก่อให้เกิดการอักเสบภายในอวัยวะต่างๆ รวมทั้งอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญ ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานเร็วขึ้น ทั้งยังเสี่ยงจะเผาผลาญโปรตีนมากกว่าปกติ ร่างกายเสียความสามารถในการคงสภาพโปรตีนในกล้ามเนื้อไปด้วย นอกจากนี้ผู้ป่วยมะเร็งมักจะเบื่ออาหารจากความเครียด ความผิดปกติของต่อมรับรส หรือไม่ค่อยรู้สึกหิวด้วย สาเหตุเหล่านี้ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งมีร่างกายซูบ อ่อนเพลีย เพราะน้ำหนักลดเร็วเกินไป สำหรับโรคที่ 3 ที่ทำให้น้ำหนักเราลดได้อย่างมากนั่นก็คือโรคเบาหวานค่ะ อินซูลินคือฮอร์โมนที่ทำหน้าที่นำพาน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์ทำให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานจากน้ำตาลต่อไปได้ แต่ในร่างกายคนที่เป็นโรคเบาหวาน อินซูลินจะผลิตได้น้อยกว่าปกติ หรือร่างกายต้องการอินซูลินปริมาณมากกว่าปกติในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ทำให้น้ำตาลในเลือดมีสูง แต่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงานได้เท่าที่ควร สังเกตได้จากการที่มีมดไต่คราบปัสสาวะในห้องน้ำ มักมีน้ำตาลปนออกมากับปัสสาวะนั่นเอง เพราะแบบนี้ร่างกายจึงตอบสนองด้วยการหันไปใช้ไขมันที่สะสมไว้ หรือจากกล้ามเนื้อ นี่คือเหตุผลที่โรคเบาหวานอาจทำให้น้ำหนักหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับโรคที่ 4 นั่นก็คือวัณโรคปอด วัณโรคคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในปอด ทำให้มีอาการไอเรื้อรัง ติดต่อกันนานถึง 3 สัปดาห์ขึ้นไป ไอมีเลือดปน เจ็บหน้าอก อ่อนเพลีย หนาวสั่น และน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว เพราะระบบภูมิคุ้มกันพยายามต่อต้านเชื้อโรคต่อเนื่อง ทำให้เกิดการเผาผลาญพลังงานมาใช้มากกว่าปกติ การอักเสบที่เกิดจากเชื้อยังทำให้ร่างกายดึงเอาโปรตีนมาใช้จนมวลกล้ามเนื้อลดลงได้ค่ะ วัณโรคยังทำให้การดูดซึมสารอาหารที่ให้พลังงานมากอย่างโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตได้น้อยลง อาการไอเรื้อรังและไอเป็นเลือด ยังทำให้ผู้ป่วยรู้สึกระคายคอ เจ็บคอ มีเสมหะ ก่อความรำคาญให้ผู้ป่วย จนรู้สึกเบื่ออาหาร ไม่อยากกินอะไร ผู้ป่วยวัณโรคปอดจึงมักมีร่างกายซูบผอม เพราะน้ำหนักหายไปอย่างรวดเร็วร่วมด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆ ที่อาจมีผลข้างเคียงทำให้น้ำหนักลดเร็วได้ค่ะ เช่น การทานยาบางชนิดติดต่อกันนานเกินไป โรคเกี่ยวกับสุขภาพจิต เช่น โรคกลัวอ้วน และโรคซึมเศร้าเป็นต้น ไม่เพียงแต่น้ำหนักที่ลดลงเร็วเกินไป หรือเพิ่มขึ้นเร็วเกินไป แต่ความผิดปกติเกินกว่าที่ร่างกายควรจะเป็นตามธรรมชาติ ล้วนแต่เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากร่างกาย เพราะแม้จะดูแลสุขภาพดีแค่ไหน เรื่องโรคภัยก็เป็นความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้ ตั้งใจฟังเสียงที่สุขภาพส่งมาให้ดีนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีเสมอ เราจะได้ป้องกันโรคร้ายได้ทัน และรักษาให้หายได้เร็วที่สุดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ